คลิปแก้วสวัสดีสวีดัต ทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็มาเล่น map ลูฟี่กันนะครับผมหรือ map ผลปีศาจกัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปตีกันเลยนะผม ตีกันเลยตีกันเลยโอ้โห โอเคอาจจะแหลกๆนิดนึงนะผมเพราะว่าผมอัพได้แค่นี้นะอัพมือถือ โอ้เรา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  ตายแล้วเออ level up แล้วทุกคน เดี๋ยวเวลสิบเออยังวะยังวะ คือล่องหนได้วะทุกคน มันล่องหนได้เฉยไอ้เกิน วิ่งดิครับรออะไรวิ่งดิครับวิ่งดิครับโอ้โอ้ สะดุดล้มก็มี โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปที่ตอนผมเลเวลสิบไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราจะผจญภัยไปด้วยกันนะครับผม เดี๋ยว part นี้ผมจะตีจนเลเวลสิบให้ได้โอเค ตอนนี้เราก็เลือดเยอะแล้วเราก็เลือดเยอะแล้ว ตาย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  โอ้เรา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  ยายแบบเวลสามแล้ววู้ฮู้ มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นคาตาน่านะผมกับ เวิร์กช็อปหรือดาบดาบของ หรือดาบของ โจรสลัด แล้วก็มีอะไรกันบ้างนะเราจะมาดูกันตรงนี้เลย อ่ะ ดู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  อ่า อะไรอะอะไรอะ มันคืออะไรอะ มามาเดี๋ยวเรารีบอ่านกันเลยทุกคน โอ้ยหนอหนอ เอ่อผลระเบิดกับผลอะไรเนี่ย โอ้โห สปริงผลนี้ก็มี แต่ว่าต้องใช้ Robux ซื้อ เอสก็มีนะผมแต่ใช้ Robux ครับผมเสียดาย เสียดายจัง เอาเป็นว่าถ้าผมมีเงินห้าพันผมก็จะสะสมไปเรื่อยจะไม่ซื้อผลแล้วกันนะครับโอเค โอ้ยเนาะ เอ้ยทำไมควบคุมยากจังทุกคนนะ ควบคุมยากจังเลยทุกคนโอ้โหโอ้ ใครมันต่อยกูใครมันต่อยกูมันต้องโดนมันต้องโดนอืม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 มึงตาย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  ตาย อืม ร้อย แม่ไปเกาะอื่นแล้วอยู่เกาะนี้แหละ โอเคครับ โอ้ยแหลกจังเดียวนะทุกคนล่ะ รู้สึกหงุดหงิดแล้วนะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมไปเกาะอื่นดีกว่าแล้วผมก่อนที่ผมจะหัวร้อนไปมากกว่านี้ มันมีให้ up skill ไหม อ๋อมี stat ให้ up skill ด้วยโอเค แม่ง up up แม่งให้สุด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 เลย up มันให้สุดๆเลยทุกคน โอเค อ่า รู้สึกว่าเกาะข้างหน้าของเราจะเป็นเกาะลิงนี่ครับผม ผมจะก้าวข้ามขีดจำกัดให้ได้ ผมจะก้าวข้ามคำว่ากากไปจนเทพให้ได้ทุกคน เอ้ย โอเคครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาใกล้จะถึงเกาะแล้วนะผมโอเค โอ้ อืม นี่ผมก็ว่ายน้ำมานะผมผมไม่ได้ขี่เรือมาเพราะว่าขับเรือไม่เป็นเนี่ยผม เดินหน้าเป็นอยู่แต่ว่าถอยหลังไม่เป็น โอเคครับผม โอ้โห มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยโอ้โห มันก็เกินไป คือแบบเสียงแบบระเบิดแบบเต็มเลยอะเดี๋ยวผมขอลดเสียงได้ไหมนะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงวันนี้ก็ขอไปเซฟก่อนนะครับผม โอเค อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะผม เดี๋ยวผมขอจำกำจัดศัตรูก่อน ยังไม่ เจอ เฮ้ย เนี่ยทุกคนมันเกิดปัญหามากนะผม โอเค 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 เดี๋ยวผมจะรอลิงลงมาน้ำนะผม เพราะว่าน้ำเนี่ยมัน มันตีเราไม่โดนไง มันตีเราไม่ตาย มันจะเป็นบั๊กนะผม ผมก็ตีมันได้ สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆได้นะ นี่เขาเรียกว่าวิธีขี้ขลาดชัดเลยทุกคน อืมอืมตายไปซะ เฮ้ยเลเวลห้าแล้วโอ้โห อะไรวะน่ะ มันเสียงอะไรวะทุกคน มันน่าหนวกหูจังวะ อ้าว ลิงลิงลิงนี่แหละมึงเหยียบกูมึงแตกแน่นอน จะปุ๊บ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 โอ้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  มันควบคุมยากจังวะ ไอสัตว์เอ้ย ไอควายเอ้ยไม่น่าเลย โอ้โห มันอลังการงานสร้างจังวะ อะไรมึงอลังการจนแดกชิบหายเนี่ยไอ้ควายเอ้ย ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอไปศึกษาก่อนนะครับผม โอเคผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ โอเคผม บ๊ายบาย